ที่กูอยากไปเพราะว่านี่หนึ่งเลย ดูรายการมาชื่อรายการหนึ่งชื่อรายการไกจิน ไกจินทิพย์ เห็นพี่เขาไปมาไง ไป ที่เนินมะปราง คือแบบว่า บรรยากาศอะดูเห็นจากเห็นอะ บรรยากาศดีอะ คือแบบว่า ในประเทศไทยกูไม่รู้หรอกว่ามันเยอะหรือเปล่านะภูเขาหินแบบนั้นอะ กูว่าเอาละ ชวนเพื่อนไปเว้ย เพื่อนก็ไม่อยากไปอะ กูก็เลยตัดสินใจว่าไปแม่งคนเดียวเนี่ยแหละ กูบอกทุกคนอะว่ากูจะไปคนเดียว แต่ ไม่มีใครเชื่อกูทุกคน บอกว่ากูมีตัวมั่งแหละมีเด็กอยู่ที่นู่นมั่ง <laughs> ดีๆทั้งนั้น
มันมีจริงกูรู้
สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 27 มิถุนาปี 63 วันนี้จะเป็นทริปแรกของผม ที่ผมจะไปเที่ยวคนเดียว วันนี้ผมจะไปเที่ยวเนินมะปรางครับ จังหวัดพิษณุโลก วันนี้อ่ะ แล้ววันเสาร์ไงคือพี่กูบวช เป็นพี่ที่เรือสนิทกันก็เขาบวชที่กรุงเทพก็เลยว่า ไปแวะก่อน <coughs> แวะเสร็จใช่ไหม ก็ คือกะว่าแบบออกสักเที่ยง ถ้าดูจากใน นั่น Google Map อะมัน ประมาณ300กว่ากิโล ซึ่งคำนวณก็ประมาณ4 ชั่วโมงกว่า 4 <coughs> ชั่วโมงกว่าก็สำหรับกูไม่นานหรอกแป๊บเดียว คนอยากเที่ยวอ่ะ <coughs> กูว่า ไปก็เริ่มออกจากกรุงเทพ ตอนเที่ยงเลย คือ พระท่านขึ้นเพลอ่ะกูว่ากินก่อนพระอีกเอากูพูดเลย <laughs> กินข้าวก่อนพระ เสร็จปุ๊บก็ออก จากกรุงเทพ จากประเวศอ่ะเขตประเวศไป วิ่งไปเรื่อยๆผ่านบางปะอิน พอถึงบางปะอินปุ๊บ รู้สึกจะไปพักอยู่แถว พักจุดแรกที่อยุธยา
ก็ถึงแล้วนะครับ ที่พักจุดแรก จังหวัดอยุธยาครับ มาคนเดียวก็ เหงาเหมือนกันนะไม่มีเพื่อนคุยเลย เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อแล้วนะครับ ไปกันครับ
เสร็จปุ๊บ ออกทีนี้ยิงยาวเลย จากอยุธยาไป เรื่อยๆ ไปออกอีกทีเส้นปกฟ้า ถามว่าตอนไปถนนดีไหมก็ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็ ไม่ติดไม่ถึงก็ติด ก็ได้เรื่อยๆ แต่มัน ถนนเส้นนั้นก็ยังเป็น เลนสวนอะสองเลนอะ สวนกันไปสวนกันมาอยู่ ก็วิ่งไปเรื่อยๆก็ จนเข้า สู่พิษณุโลก สิ่งแรกที่เห็นเลยคือแบบว่าสองข้างทางอะแบบ วิวก็คือวิวดีเลยอะคือเป็น ชาวบ้านทำนา เป็นไร่เป็นนา คือแบบว่าธรรมชาติเลย ทีนี้ก็วิ่งไปเรื่อยๆ เหมือนวิ่งกลางหุบเขาอะ วิ่งไปเรื่อยๆบรรยากาศดีลมเย็นๆ ทีเนี้ย พอไปถึงตัวอำเภอเนินมะปราง ด้วยที่ความที่แบบว่าเป็นคนเที่ยวคือไม่วางแผนการเที่ยวอะไรสักอย่าง ถึงเนินมะปรางปุ๊บอ้าว เราจะไปที่ไหนต่อวะ คือไม่รู้ไงว่าแลนด์มาร์คอยู่ตรงไหน ไอ้ที่ วิวสวยๆอยู่ตรงไหน ทีนี้จอดรถ search ดูเลย ไปเจออยู่ รูปหนึ่ง ต้นไม้รูปหัวใจ ทีเนี้ยมันเป็นวิวที่แบบสวยอะก็คือว่าไปที่นี่แหละ ก็คือ search ดูอ้าวอยู่หมู่บ้านรักไทย ก็เลยไปหมู่บ้านรักไทย แต่ขึ้นไปปุ๊บ peak จัดเลย รีสอร์ทยังไม่เปิดช่วงโควิด ก็เลยไม่ได้ดู ทีเนี้ย ตรงนั้นอ่ะมี ป้ายหนึ่ง เขียนว่า สวนพงแตง ลุงดำ ป้าหนึ่ง คือไม่ได้ดูอะไรมาก่อนเลยนะว่าที่นี้สวยหรือไม่สวย คือตอนนั้นมันไปถึงนู่นก็เกือบ 5-6 โมงเย็นแล้วอ่ะ ก็เลย ตัดสินใจว่าพักที่นี่แหละก็เลยไป ไปก็ไปแรกๆจนสุดถนนก็ตกใจอ้าว ทีเนี้ยเป็นถนน ดินแดงละ ก็เลยเฮ้ยแปลกๆหรือจะหลงปะวะ พอไปถึง ก็เจอรีสอร์ท ก็โล่งใจ ผมก็เลยเลี้ยวเข้าไป จอดปุ๊บ สิ่งแรกที่ผมเจอคือ พนักงานต้อนรับ เธอมีชื่อว่า สีนวล เป็นหมาพันธุ์ไทย น่ารักมากคือเปิดประตูมาปุ๊บต้อนรับเลย ก็เลยไปหา เจ้าของรีสอร์ท เจอ ป้าคนหนึ่งแกชื่อป้าหนึ่ง ป้าหนึ่งเป็นเจ้าของ แกน่ารักมากคือ การบริการคือแบบว่า ดีดีที่สุดอะ คือความรู้สึกเหมือนเราไม่ได้มาเที่ยวอะเราเหมือน มาพักบ้านป้าต่างจังหวัดอะ ถึงปุ๊บป้าต้อนรับอย่างดี ก็ป้าก็ถาม ว่าผมมากี่คน ผมก็บอกมาคนเดียว ป้าก็ตกใจ ซึ่งไม่ต่างอะไรจาก คนที่ผมบอกมาว่าผมจะมาคนเดียว ทีนี้ป้าก็เลยบอกว่านั้น ห้องนี้แล้วกัน ก็เลยป้าก็เลยพาไปดูห้อง ห้องเนี้ยจะเป็นเตียงใหญ่ นอนได้2 คน ผมก็ตกใจอยู่นะว่าเฮ้ย ไม่มีแอร์เหรอ ทำไมมีแต่พัดลม ป้าถามว่านอนได้ไหม ผมก็บอกนอนได้ เพราะผมก็ นอนที่ไหนก็ได้อยู่แล้ว สบายสบาย ก็เลยตัดสินใจ ป้าบอกว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ผมไปมันเป็นช่วง low season ซึ่งป้าก็เลยคิดราคาพิเศษรวมอาหารเช้าและอาหารเย็นให้ในราคา700ซึ่งในราคา700กับห้อง ขนาดนั้นผมว่าก็คุ้มนะ เพราะว่ามีอาหารเช้าเย็น ทีนี้ป้าก็บอกว่า หนู อย่าลืมไป ชิมลำไยนะ เนี่ยอยู่หลังรีสอร์ท หนูเก็บกินได้เลย ป้าไม่ได้ฉีดยาหรืออะไร แล้วอีกอย่างป้าเป็นคนปลูกเอง ผมก็อ๋อ ก็เลยไปชิมลำไยป้า ชิมคำแรก หวาน ลำไยป้าหวาน แล้วก็เนื้อเยอะ เม็ดก็น้อย
นี่ก็ลำไยสวนป้านะครับ ลองชิมดู หวานจัดเลย ที่นี่ ค่อนข้างเป็นกันเองนะครับ เป็นกันเองเลยแหละ ไม่ค่อนข้างละ ก็เดี๋ยวเราไปกินอาหารเย็นกันนะครับ
หลังจากชิมลำไยเสร็จ ก็ได้ไปทานข้าว เป็นข้าวมื้อเย็น ซึ่งวันนั้นผมไปก็จะมีกลุ่มพี่ๆกลุ่มหนึ่ง เป็นแก๊งสาวๆแล้วกัน เขามาจากกรุงเทพ ป้าเขาก็ป้าหนึ่ง เขาชื่อป้าหนึ่ง เจ้าของรีสอร์ทชื่อป้าหนึ่ง ก็ชวนว่าน้อง ก็ชื่อเรียกชื่อผมละว่ามากินข้าวกัน มากินข้าวก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปดูพระอาทิตย์ตก ก็เลย ทานข้าวก่อน เดินไปก็เจอพี่ๆ พี่ๆเขาก็ชวนทานข้าว เพราะเขาเห็นเรามาคนเดียว ข้าวในวันนั้นเป็น มีกะเพราหมูสับ ไข่เจียว แล้วก็ต้มยำไก่ ซึ่งที่นี่จะเป็นแบบบุฟเฟ่ก็คือ ทานไม่พอหรือ ทานไม่อิ่มตักเพิ่มได้ ก็หลังจากรับประทานเสร็จ ก็แสงก็เริ่มใกล้จะเริ่มหมด ก็เลยขึ้นไปจุดชมวิว ของทางรีสอร์ท ก็ไปถ่ายวิวถ่าย รูปเก็บ ทีนี้ก็ กลุ่มพี่ๆเขาก็ได้มาถ่ายรูปวิว รูปวิวรูป พวกเขา ก็ได้คือเขาก็เห็นผมว่า มาเขาก็ได้ถามไถ่เกี่ยวกับว่ามาคนเดียวใช่ไหม ทำไมถึงอยากมาคนเดียวผมก็ได้อธิบายให้พี่เขาฟังไป ทีนี้พี่เขามาสะดุดตาตรงกล้องผม เขาถามว่า อันนี้เป็นกล้องฟิล์มใช่หรือเปล่า ผมว่าใช่ คือ เขาบอกว่า เนี่ยเขาเห็นกล้องฟิล์มแล้วเขาย้อนไปถึง สมัยตอนเขาวัยรุ่น พี่บอกว่าสมัยนั้นน่ะที่เขาฝึกถ่ายกันน่ะ ก็เสียฟิล์มไปเยอะเหมือนกัน ซึ่งเขาบอกว่า ช่วงนั้นเป็น ผมแบบสัมผัสได้ถึงว่า ถ้าเราเกิดทัน ช่วงที่ มีกล้องฟิล์มกำลังบูม มันคงจะสนุกมากกว่านี้นะ ก็ได้คุยเรื่องราวว่า เกี่ยวกับกล้องเยอะพอสมควร ทีนี้พี่เขาก็ถามว่าพรุ่งนี้ผมจะไปไหนอะไร ยังไง ที่ผม ได้ดูจาก ทาง Google แล้วก็ถามป้าแล้ว ป้าก็แนะนำสถานที่ก็คือวัด ชื่อว่าวัดเผ่าไทย เพราะว่าตอนเช้าที่นั่น ก็วิวดีไม่น้อยไปกว่าที่รีสอร์ท ผมก็เลยโอเค คืนนี้ พักผ่อน หาข้อมูลต่อว่า จะไปที่ไหนดี ทีนี้เริ่มจะวางแผนละเพราะว่า เรามาแค่2 วัน 1 คืน วางแผนเสร็จ ก็ นอน ทีนี้ก็ตื่นเช้า มา สิ่งแรกที่ประทับใจคือ วิวและบรรยากาศที่แบบ เย็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วคือเข้าใจแล้วผมเข้าใจเลยว่า ทำไมที่นี่ถึงไม่ติดแอร์เลย เพราะว่าบรรยากาศข้างบน ไม่ต้องมีแอร์ได้ พัดลมก็ไม่ต้องเปิดก็ได้ เพราะมันหนาวแต่ก็คือไม่ได้หนาวถึงคำว่า หนาวเข้ากระดูกอะไรก็คือ เย็นสบาย หลับเย็นสบาย หลังจากที่นอน ผมก็ ตื่นมาช่วง เวลาประมาณ 6:30 เพราะผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้ ก็ได้ตื่นมาก็สิ่งแรกเลยคือ ล้างหน้าแล้วรีบไปดูวิว คือตอนนั้นชุดผมไม่เปลี่ยนก็คือชุดนอนเลยเพราะว่าผม กลัวว่าถ้า เราเอาเวลาตรงนั้นอะไปเปลี่ยนชุดไปหรือไปทำอะไรกลัวจะไม่ได้ เห็นอะไรที่ สวยงาม คือง่ายๆกลัวไม่ทัน ก็เลยไปถ่ายวิวเดิมจากเมื่อเย็นก่อน วิวเดิมจากที่ตอนเย็นที่ไปถ่ายก็ เห็น หมอกแต่ ทางวิวฝั่งของป้าของรีสอร์ทป้าจะ ช่วงนั้นหมอกจะไม่ค่อยหนาเท่าไหร่เพราะว่า เหมือนกับว่าลมจะพัดไปอีกฝั่งหนึ่ง ทีนี้ผมก็ในความคิดอะความคิดตัวเองอะคือไม่ได้ยึดหลักทฤษฎีอะไรอะ คือว่า ไปวัดเผ่าไทยดีกว่า เผื่อลมจะพัดไปทางนั้น ก็เลยตัดสินใจ ขับรถออกจากรีสอร์ทไปวัดเผ่าไทย ซึ่งวัดเผ่าไทยก็ห่างจากรีสอร์ทไม่กี่กิโล พอไปถึงที่วัด ก็ ทางวัดจะจัดเป็น จุดชมวิวสองที่สองฝั่ง จุดชมวิวแรกสิ่งแรกคือที่เห็นเลยคือ เจ้าตูบ กับแมวน้อย ซึ่งออกมาต้อนรับ นอนให้เราเล่นให้เราเกา คางมัน ก็ เอ็นดูอ่ะ เสร็จแล้วก็ ทีนี้ก็พอเล่นกับมันพอนิดๆหน่อยๆก็ ไปดูวิว พอเห็นวิวครั้งแรกรู้สึกประทับใจเลยคือ หมอก ที่นั่น ค่อนข้างหนาเลย คือตรงกับหลักที่ตัวเองคิดไว้เป๊ะเลยคือว่าคิดว่าลมมันต้องมาทางฝั่งนี้แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคือ หมอกหนากว่าที่รีสอร์ท ก็เลยถ่ายเก็บ บรรยากาศ เก็บบรรยากาศ เก็บ รูป ต่างๆของ ที่วัดเผ่าไทยมา ทีนี้พอเริ่มจะสายนิดนึง หมอกก็เริ่มหายทีนี้ผมก็โอเคหมอกเริ่มหายแล้วก็ กลับมารีสอร์ทมาอาบน้ำแต่งตัวเพื่อ ลงไปข้างล่าง เพื่อจะไป จุดแลนด์มาร์ค ของเนินมะปรางอีกที่หนึ่งก็คือบ้านมุง บ้านมุงก็จะเป็นหมู่บ้าน ที่อยู่ท่ามกลาง หุบเขาหินปูน คือป้ายเขาเขียนบอกนะว่า เหมือนกุ้ยหลินเมืองไทย
แล้วก็ วันนี้ก็วันสุดท้ายของการเที่ยวนะครับ กำลังจะกลับสัตหีบกัน แต่ก่อนกลับก็จะแวะเที่ยวตามรายทางไปเรื่อยๆนะครับ ก็คาดว่าน่าจะถึงก็ค่ำพอดี นะครับ
ผมก็ เลย ลงมาแต่ระหว่างทางที่จะไป ผมก็ไป เจอกับป้ายหนึ่ง ซึ่งเขียนว่าเป็นเขตของ อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง ทีนี้ผมก็ เลยเข้าไป ไปเรื่อยๆจนไป เจอวัดวัดหนึ่ง ก็เลย เขาบอกว่าจะขึ้นถ้ำเนี่ยก็คือต้องเดินผ่านวัดนี้ก็เลยไปถึงปุ๊บ สิ่งแรกที่เจอเลยป้าย ประกาศว่าถ้าไม่ได้ติดต่อ ทางเจ้าหน้าที่ของอุทยานอ่ะ คือไม่สามารถขึ้นได้ก็คือเราเองเนี่ย ไม่สามารถเดินขึ้นไปได้ต้องมีเจ้าหน้าที่ของอุทยาน นำเราขึ้นไปซึ่ง เราต้อง ขับรถย้อนกลับไปติดต่อซึ่ง ผมมองว่า ถ้าย้อนกลับไปกลับมาเนี่ยมันจะเสีย เวลาเพราะว่าผมต้องกลับบ้านอีกผมไม่อยากกลับ ถึงบ้านดึกมาก ก็เลยตัดสินใจ ถ่ายรูปนิดๆหน่อยๆให้พอรู้ว่า ทางขึ้นเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็เลยทีนี้ก็เลยกลับออกมา ก็กลับมาวิ่งทีนี้ก็วิ่งตรงยาวถึงหมู่บ้าน ไปบ้านมุงเลย พอทีเนี้ยก็จะวิ่งไปเรื่อยๆฝั่งซ้ายก็จะพบป้ายเขาได้เขียนว่า แลนด์มาร์ค เนินมะปราง ก็คือบ้านมุงเลี้ยวเข้าไปปุ๊บ ทีแรกที่คือเห็นคือเป็นภาพที่สวยมากก็คือ หมู่บ้านอยู่ท่ามกลางหุบเขาหินปูน ทีนี้ผมก็ขับไปเรื่อยๆ เพื่อดูความสวยงาม ก็เลย หยิบกล้อง ขึ้นมาถ่าย ทั้ง วิดีโอ แล้วก็ทั้งเป็นภาพนิ่ง ก็ ถ่ายไปเรื่อยๆ ทีนี้ก็จนถึงช่วงเที่ยงแล้ว ก็เลย หาร้านอาหาร ในหมู่บ้านนั่นแหละ ก็คือ เลือกที่ว่า มุมดี วิวดี ผมก็เลยไปเจอร้านหนึ่ง ชื่อบ้านมุงสเต็กเฮาส์ ผมว่า คือมองอย่างด้วยสายตาแล้วก็ ร้านเนี้ยโอเคเลย เข้าไป ถึงก็ สิ่งแรกก็คือ สิ่งที่เราคิดไว้ก็คือไม่ผิดหวังก็คือ วิวดี แล้วก็ บรรยากาศรอบๆค่อนข้างสบายอ่ะก็คือไม่ร้อน ผมก็เลยตัดสินใจรับประทานอาหารที่นั่น ก็เลยถ่ายภาพเล็กๆน้อยๆเก็บ ทีนี้ พอเมื่อได้ทาน อิ่มเป็นที่เรียบร้อยก็ถึงเวลากลับบ้าน ผมก็ เดินทางออกจากที่นั่นประมาณ บ่ายโมง ก็ขับเรื่อยๆ ไม่ได้รีบอะไรครับ ก็ แวะ ตามรายทางไปเรื่อยครับ ก็คือแวะซื้อของฝากให้ทางบ้าน มั่งซื้อฝากแฟนด้วยอะไรเงี้ยครับ หลังจากนั้นก็ ถึงบ้าน ก็ช่วงประมาณ 6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งประมาณนี้ครับ ก็ที่เล่ามาก็เป็น ประสบการณ์ การท่องเที่ยวครั้งแรกของผม ก็คือครั้งแรกนี่คือการท่องเที่ยวคนเดียวครั้งแรก ท่องเที่ยวคนเดียวครั้งแรก ถามว่าทริปนี้ ผมได้อะไรมาบ้างก็ หนึ่งเลยคือ ได้ซึมซับบรรยากาศ ธรรมชาติจริงๆ หลังจากที่เราทำงานมาก็ ทั้งอาทิตย์ก็เหน็ดเหนื่อยแหละ แต่ ได้ไปเจอบรรยากาศที่ดี มันก็ทำให้เราหายเหนื่อยได้เป็นปลิดทิ้งเลยนะ ก็คือก็ดีเลยแหละ และอีกอย่างหนึ่งคือ ได้พูดคุย กับคนที่เราไม่เคยรู้จักเขามาก่อน ได้มาแลกความคิดกัน ว่า มันเป็นยังไง ความรู้สึกมันเป็นยังไง ที่ว่าได้คุยกับคนที่ แปลกหน้า ได้มิตรภาพใหม่ๆมา ได้รู้จักคน ได้รู้จักสถานที่ ได้รู้จักบรรยากาศ ที่ดีๆ แค่นี้ผม